สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Pannarat Kaewpia นักศึกษาสาขาวิชาชีพครู คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์สุพรรณบุรีค่ะ ค่ะ จะมาพูดถึงนะคะ หลักธรรมหรือธรรมะนะคะ ที่ใช้ในวิชาชีพครูของดิฉันนะคะ ก็คือพรหมวิหารสี่ค่ะ พรหมวิหารสี่นะคะ ก็จะมีอยู่สี่อย่างก็คือ เมตตานะคะ การุณา มุทิตา แล้วก็อุเบกขาค่ะ ในส่วนของข้อที่หนึ่งก็คือเมตตาก็คือมีความรักใคร่นะคะ ดิฉันก็จะไปใช้ในการดูแลนักเรียน มีความเมตตาต่อนักเรียนนะคะ รักนักเรียนนะคะ รักลูกศิษย์ทุกคนนะคะ เหมือน เอ่อ เหมือนประดุจดังครอบครัวของเราเองนะคะ ดูแลเอาใจใส่นักเรียนอย่างเต็มที่นะคะ ส่วนในเรื่องของการุณานะคะ ก็คือความสงสารการช่วยเหลือให้พ้นทุกข์นะคะ ในข้อนี้ ในของดิฉันก็จะเป็นการดูแลเอาใจใส่เด็กพิการนะคะ ในแต่ละคนนะคะ ให้เขานะคะมีความ เป็นอยู่การใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เป็นการฝึกการดูแลช่วยเหลือตนเองค่ะ ส่วนข้อที่สามนะคะ มุทิตาก็คือจิตใจอ่อนโยนนะคะ ในข้อนี้ก็คือการที่เราดูแลเด็กพิเศษอยู่แล้วนะคะ ในส่วนข้อนี้เราต้องมีความจำเป็นค่ะ เราต้องมีความ อ่อนโยน เพราะว่าเด็กแต่ละคนนะคะ ก็จะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความใจเย็น ดูแลนักเรียนอย่างเต็มที่นะคะ อ่อนโยนกับนักเรียน เพราะว่านักเรียนกลุ่มนี้นะคะ จะเป็นนักเรียนที่มีความเปราะบางเป็นอย่างมากนะคะ เราจึงต้องมีความมุทิตา ในการดูแลนักเรียนค่ะ ส่วนข้อที่สี่อุเบกขานะคะ ก็คือเป็นการวางตัวเป็นกลางนะคะ เราก็จะมีการดูแลนักเรียนทุกคนนะคะ อย่างเท่าเทียมกันค่ะ จะไม่เลือกเอ่อ ชอบคนนี้หรือไม่ชอบคนนี้นะคะ เราดูแลเด็กของเราทุกคนอย่างเท่าเทียมกันเสมอภาคนะคะ ก็คืออยากจะฝากทุกคนนะคะ ให้มีคุณธรรมหรือธรรมะในการเป็นครูที่ดีค่ะ เพื่อให้ลูกศิษย์ของเรานะคะ มี คุณภาพชีวิตที่ดี มีการเรียนที่ดีนะคะ มีวินัยนะคะ เป็นเด็กดีของสังคมต่อไปค่ะ